เดี๋ยวพี่ไปส่งนะ
ได้ค่ะ แต่ว่าหนูขอนั่งหน้านะ เพราะว่านั่งหลังแล้วเมารถอะ
ได้สิคะ
ออกมานี่เดี๋ยวนี้เลยนะ ถ้ากลัวเมารถอ่ะจะมานั่งทำไมก็เดินกลับไปเองสิ
ตั๊กคือบ้านนัตตี้ไปอยู่ทางผ่านบ้านเราไงพี่ก็เลยไปส่งรถแค่นั้นเอง
ทางผ่านเหรอผ่านยังไงก่อนบ้านเธออยู่ทางทิศใต้แต่บ้านเราอยู่ทางทิศเหนือมันจะผ่านได้ยังไง อ๋อ แล้วลิฟต์อันเนี้ยของเธอใช่ไหมวันหลังถ้าใช้เสร็จแล้วอ่ะก็เก็บไว้ให้ดีๆนะอย่าเอามาทิ้งไว้ในรถคนอื่นเขาแบบนี้เห็นแล้วมันขยะแขยงเอาคืนไป
ตั๊ก ทำบ้าอะไรเนี่ยไม่อายคนอื่นหรือไงทุกวันนี้ไม่ให้เกียรติพี่เลยนะเดี๋ยวนี้ชักจะเอาใหญ่เลยนะ งั้นเดินกลับเองแล้วกันหนูจะได้ทบทวน
ถ้าชมพูดแบบเนี้ยฉันก็ไม่รู้ทำไงแล้ว
เออไม่รู้ก็ไม่รู้ งั้นเรามาหย่ากันเลย
อย่าก็อย่าดิวะ
ไม่รู้ว่าตั้งแต่เมื่อไหร่ที่เราทะเลาะกันซ้ำแล้วซ้ำเล่า ในบางครั้งฉันก็คิดเสมอว่า ถ้าตอนนั้นเราไม่ได้อยู่ด้วยกันฉันจะมีชีวิตที่ต่างจากนี้ไหม
นี่ นอนจนเบลอหมดแล้วมั้งกินข้าวกัน
เบื่อขี้หน้าว่ะ เฮ้ย เจ็บนี่หว่า หรือว่า เราเลิกกันเถอะ
กูไม่ให้มึงจะเอาอะไรกับกูอีกอะฮะ
เงินของเดือนที่แล้วผมยังไม่ได้เลยนะครับเท่าแก่
กูให้ไปแล้วนะ มึงอย่ามาพูดมั่วๆอย่างนี้นะเว้ย
อย่าทำแบบนี้เลยนะครับเท่าแก่ ผมมีแม่ต้องรักษา ตอนนี้ผมไม่มีเงินแล้วจริงๆอะ
ถ้ามึงไม่มีปัญญารักษาแม่มึงอะมึงก็ควรปล่อยให้แกตายตายไปซะ มึงก็จะไม่มีภาระแล้วแม่มึงก็จะสบายด้วยปล่อยกู
ผมขอร้องนะครับเท่าแก่ผมขอร้องจริงๆอะผมไม่มีเงินแล้วอะ
มึงนี่มันตามตื้อไม่เลิกจริงๆอะ กูเองก็ไม่มีเหมือนกันว่ะกูมีแค่ห้าร้อยเอาไป แล้วก็สายหัวไปซะอย่ามาเกะกะร้านกู ไปดิ เออ กี่ที่ครับลูกค้า
เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าคะ
อ๋อไอ้น้องคนนี้มันไปขายตรงครับผมผมไม่อยากซื้อสินค้ามันอ่ะมันก็ตามซื้อผมไม่เลิกครับผม
ไม่จริงนะครับเขาโกงเงินค่าจ้างผมอะ
เฮ้ย มึงอย่ามาพูดแบบหมานี่นะเว้ย กูไม่ได้โกงค่าจ้างมึงนะ กูสารรับเด็ก
นี่ครับเขากำลังพยายามงัดรถอ่ะแล้วผมเขาไม่เห็นเหตุการณ์ใช่ไหมผมก็เข้าไปห้ามแค่นั้นเอง
แต่ว่าหลักฐานจากกล้องวงจรปิดแค่เนี้ย ใช้พิสูจน์ความบริสุทธิ์ของคุณไม่ได้หรอกนะคะ
ทำไมคุณพูดแบบนั้นน่ะ คุณตำรวจเองก็เห็นเหตุการณ์หมดแล้วนี่ เฮ้ย นี่คุณตำรวจทำบ้าอะไรครับ
ทีนี้ก็ไม่มีเหตุการณ์อะไรแล้วสินะ
คุณทำแบบนี้ทำไม
ไม่เอานะ นาฬิกาเรือนนี้มันก็ไม่ใช่ของคุณซะหน่อยคุณก็เห็นเห็นอยู่นี่
คุณไม่ได้ฟังที่ผมพูดสักนิดเลยอ่ะ
ไม่รู้แหละสิ่งเดียวที่ฉันรู้ตอนนี้ก็คือคุณพยายามที่จะงัดรถของเขาแล้วก็เอานาฬิกาของเขามา
คุณก็เห็นเหตุการณ์หมดแล้วทำไมยังต้องมาใส่ร้ายผมอีก
นั่งลงเดี๋ยวนี้ ฉันบอกให้คุณนั่ง
ทำไมฉันรู้สึกว่าผู้จัดการคนใหม่ หน้าเหมือนไอ้เบลเพื่อนสนิทฉันเลยอ่ะ อ๋อ ต้องใช่เบลแน่ๆเลย ไอ้เบล <laughs> แหมแกมาเป็นผู้จัดการที่บริษัทฉันไม่เห็นบอกฉันก่อนเลย เฮ้ยดีใจอะ <laughs>
เธอเป็นใคร
ฉันขอโทษจริงๆนะคะคือที่ฉันเล่นไม่รู้เรื่องอภัยฉันเถอะนะคะคุณเบล นี่แน่อภัยอะไรนะฮะแล้วก็อีกปากห้อยอะไร แกนี่ <laughs> อ้าว เธอไม่ใช่ เบลเหรอคะ แต่ว่า หน้าเธอเหมือนเพื่อนสนิท
เมื่อวานใครแอบเอามาม่ามากินในออฟฟิศ ไม่รู้หรือไงว่าฉันเกลียดกินนี้ที่สุดอะ ใคร
เออ บอสบอสคะ คือ เมื่อคืนฉันทำโอทีจนดึกอะค่ะฉันก็เลย แอบกิน
บอสคะยกโทษให้จูสักครั้งเถอะค่ะ จูเขาขยันทำงานทุกวันเลยนะคะ
กฎก็คือกฎรีบเก็บข้าวของของเธอแล้วออกมาซะ
เออ บอสคะคืองานนี้มันสำคัญกับฉันมากเลยนะคะให้โอกาสฉันอีกครั้งนึงนะคะ
บอสครับ แม่จูกำลังป่วยติดเตียงอยู่นะครับแถมจูต้องหาเงินเลี้ยงน้องชายที่กำลังเรียนอยู่ด้วย จูไม่มีงานนี้ไม่ได้นะครับ
นี่บริษัทไม่ใช่มูลนิธิ อย่ามาหาข้ออ้างดีกว่า เก็บข้าว
บอกฉันมานะทำไมพวกคุณถึงไล่ลูกสาวฉันออกไปเรียกเจ้าของบริษัทมาเดี๋ยวนี้
แม่พอแล้ว
แม่ แม่ทำอะไรเนี่ย
ไอ้คนไร้ประโยชน์เงินเดือนก็น้อยอยู่แล้วฮะแทบจะไม่พอให้น้องแกใช้เลยนี่ยังจะมาตกงานอีกเหรอถ้าแกโดนไล่ออกจริงๆนะวันนี้ แกโดนแน่ๆ
พอได้แล้ว
นี่อะไรแก
ที่ผมไล่เขาออกเนี่ย เพื่อที่จะให้เขาได้ไปเรียนต่อ
เป็นลูกผู้หญิงอะเรียนไปก็ไม่มีประโยชน์เดี๋ยวมันก็มีผัวแล้ว
แล้วคุณมีสิทธิ์อะไรไปตัดสินชีวิตเขา
บอสคะ ที่ฉันไม่ได้เรียนต่อเนี่ยเป็นเพราะว่า ดวงฉันไม่ดีค่ะ แล้ววันนั้นน่ะ เรา
เฮ้ย เดี๋ยว คนแปลกหน้าคนนี้ใช้เวลาขโมยของของฉันเพียงแค่สองวินาที และฉันคิดไม่ถึงว่าเขาจะขโมยหัวใจของฉันไปด้วยฉันชื่อแอร์และนี่คือเรื่องราวความรักของฉัน นายคิดผิดแล้วแหละ ไอ้ขโมยโง่เมื่อกี้คงไม่คิดว่าฉันจะติด จี พี เอส ที่โน้ตบุ๊กไว้สินะ และฉันก็ได้โทรแจ้งตำรวจเรียบร้อยละ
ว่าไงลืมกุญแจอีกแล้ว
นายหนีฉันไม่รอดหรอกไอ้โจรกระจอกเลย
คุณเป็นตำรวจเหรอ
เปล่า ฉันเป็นอัยการ และอีกสักพักเนี่ยตำรวจก็กำลัง
คุณเป็นใครเนี่ย
แล้ว โอ๊ยอยู่นี่ได้ยังไงวะเนี่ย ฮัลโหล ห้องอะไรนะ สามสิบเอ็ดหรอ อ๋อนี่ไงฉันเจอแล้ว สามสิบเอ็ด โอเค ฉันเข้าห้องแล้วแก เออ ไม่หน้าไข่หน้าชวน
รอบนี้นายโดนจับได้คาหนังคาเขาดูซิว่าจะหนียังไง ถ้าโดนแบล็กเมย์นะดูซิว่านายจะกล้าซื้อหมู่บ้านฉันอีกไหม ทุกคนครับบอสใหญ่ของบริษัทพาผู้
แอร์คือเบลมันซุ่มซ่ามอ่ะก็เลยล้มใส่ก๊อฟเนี่ย
ผู้ชายที่เลิกกับฉันไป ไม่มีใครลืมฉันได้สักคน ก๊อฟก็เป็นหนึ่งในนั้น
นี่เบล
ก๊อฟ มันไม่ใช่อย่างนั้นนะ
ช่างเหมาะสมกันจริงๆเลยเนาะ
ก็ นี่
โอ๊ย
นี่แอร์ ฟังเขาก่อน ก็ยอมรับผิดนะ ที่ก็ไม่ได้เล่าทุกอย่างให้แอร์ฟังไง ก็ขอโทษ
แต่เคยให้โอกาสก๊อฟแล้วนะ
แอร์แต่ครั้งนี้ก็ไม่ได้ตั้งใจจริงๆอะ
เฮ้ยคุณอย่าตีฉันนะฉันขอโทษ เฮ้ย อืม นี่ คุณรู้ไหมฉันไม่คิดเลยนะว่าคนอย่างคุณเนี่ยทำกับข้าวเป็นด้วยอ่ะแล้วแถมแบบอร่อยมาก
เป็นไง ทีนี้เลิกคิดได้หรือยัง ว่าฉันต้องการให้เธอมาดูแล
นี่คุณทำอะไรอ่ะ
ไม่รู้ฉันทำอะไรอยู่ล่ะอย่ามายุ่งจะไปไหนก็ไปไป
หยุดเดี๋ยวนี้นะ ไม่งั้นผมแจ้งตำรวจแน่
นี่สภาพอย่างแกนี่นะจะแจ้งตำรวจล้อเล่นไหมเนี่ย
นี่พวกคุณ มีอะไรกันหรือเปล่าอ่ะ
เออคุณตำรวจครับมาได้จังหวะพอดีเลยก็ไอ้ผู้ชายคนนี้สิครับเขาพยายามงัดรถผมอะแต่ผมดันไม่เห็นเขาซะก่อนก็เลยหยุดเอาไว้อะ
ไม่ใช่นะครับคุณตำรวจคือผมมาเห็นผู้ชายคนนี้กำลังงัดรถคันนี้อยู่ครับผมพูดจริงๆนะครับหลักฐานก็มีครับ
นี่แกบ้าไหมเนี่ยคิดว่าคนอย่างฉันจะพยายามงัดรถของตัวเองทำไม
นี่คุณมีกุญแจได้ไง
ดูเหมือนว่าเราจะได้คำตอบแล้วนะคะว่ารถคันนี้เป็นของใคร เดี๋ยวคุณเข้าไปดูของในรถนะว่ามีอะไรหายบ้าง ส่วนคุณอะ ฉันขอ
คุณก๊อฟคะคือฉัน
เฮ้ย
เฮ้ย ฉันขอโทษค่ะเดี๋ยวฉันเช็ดให้นะคะ
เฮ้ย เช็ดบ้าบออะไรล่ะ ใครมาเห็นเข้าเนี่ยเข้าใจผิดหมด นี่ เธอว่างมากนะใช่ไหม ถ้าว่างมากนั้นเนี่ยก็ไปทำความสะอาดห้องเก็บของซะ แล้วถ้าไม่เสร็จหรือไม่สะอาดเนี่ย ฉันไล่เธอออกแน่
เดี๋ยวก่อนสิคะบอสบอสคะฉันฉันไม่ตั้งใจค่ะบอส โอ้ยนี่มันวันอะไรของฉันวะเนี่ยสวยแต่เช้าเลย โอ๊ย อืม
คุณกินข้าวหรือยัง
เมื่อกี้ยังด่าฉันไฟแลบอยู่เลย
เราเจอกันหน่อยดีไหม
ช่วงนี้ฉันไม่ค่อยมีเวลาเลย ว่าเขาจะทำให้ฉันลำบากไปด้วยไง แต่นี่มันผ่านมาหลายปีแล้วนะเบล แกยังปากแข็งเหมือนเดิมเลยอะ
ถึงฉันจะปากแข็งอะ แต่ฉันก็อยากเห็นเธอมีความสุขนะ
ฉันขอบใจแกมากเลย ฉันคิดถึงแกมากนะ